สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปาหลี่ร้อยแปดอาชีพนะทุกคน
พร้อมนะครับเรายัง
วันนี้เราพามาแข่งว่าว
ยังไม่พร้อมนะ
ที่ทุ่งมะขามนะคะ หมู่บ้านทุ่งมะขาม ตำบลคูหาใต้ อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลานะคะทุกคน
เอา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 
บรรยากาศภายในงานก็เริ่มคึกคักกันแล้วนะคะทุกคน
เอาเอา เอาเอาเอา
วันนี้
เอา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 
ใน อี พีนี้นะคะคลิปแรกเราจะลงมาราธอนสองตัวก่อนนะคะทุกคน
เอาเอา เอา
พี่หลีลงหัวใจแล้วก็วงเดือนนะคะ
น้ำมัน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  น้ำ อ่า
บรรยากาศภายในงานก็คึกคืนค่ะ สนุกสนาน แต่ว่าเราก็ตัดบางช่วงบางตอนออกไปนะคะเนื่องจากมีเสียงเพลงที่ติดลิขสิทธิ์นะคะ
น้ำมันอยู่น้ำมันอยู่
เราไม่สามารถนำมาลง YouTube ได้ แล้วก็จะให้ชมบรรยากาศคร่าวๆนะคะทุกคน
น้ำมันอยู่น้ำมันอยู่
เดี๋ยวไปดูรอบแรกกันก่อนนะคะ ว่าพี่หลีแข่งมาราธอนสองตัวหัวใจกับวงเดือนจะชนะหรือเปล่า
น้ำมันน้ำมัน
เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
เอาอ่า แดงแดงแดงเทียน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแข่ง
ที่มาทีมที่ใครพกที่ใคร
ว่าวมาราธอนกันนะคะ
อ่าพกตัวนี้
คลิปนี้เป็นคลิปแรกเราจะแข่งมาราธอนกันนะคะทุกคน
อ่าเรื่องนี้บอกเลย ผู้ประกาศ
ของพี่หลีลงสองตัวนะคะ ลงวงเดือนแล้วก็ลงหัวใจนะคะ
ขึ้นไปนะ
ลงวงเดือนกับหัวใจนะคะ
นำปวิบัติสามนำปวิบัติที่หนองน้ำน้ำหนองน้ำหก
เดี๋ยวเราจะไปแข่งดูพี่หลีแข่งมาราธอนกันนะคะทุกคน
หกทีมหนองร้องหนองร่างเจ็ดทีมหนองร้องหนองร่าง
มาราธอน
แปดทีมหนองเก้าเก้าทีมก็ปลาสิบก็ปลาสิบเอ็ดทีมหนองทีมใจ ถูกร่างสิบช่องถูกได้สิบสามถูกได้สิบที่บางเทีย ที่มาที่ใครที่ร่องที่ใครโอเค
มาค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะแข่งมาราธอนนะคะ พี่หลีลงสองตัวนะคะ ลงวงเดือนสีเหลืองแล้วก็ลงหัวใจสีชมพูนะคะ
อ่าลากไปเลยครับที่เป็นขานะครับ
ตอนนี้พี่หลีกำลังจะแข่งมาราธอนนะคะ
อ่าลากไปเลย
ทุกคน มาราธอนเราลงสองตัวนะคะ
อ่าใครทุ่มเทอยู่แล้วใกล้บอกนะ
เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าของพี่หลีจะขึ้นหรือเปล่านะคะ ของเรา ของเราสองตัวนะคะ ทุกคน มาดูกันค่ะ ของเราสองตัว ของเราสองตัวนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ เสื้อสีเขียวแล้วก็เสื้อสีฟ้านะคะ เสื้อสีฟ้าน้องเตอร์นะคะ แล้วก็เสื้อสีเขียว มาดูค่ะสองตัวนี้เป็นของเรานะคะ ทุกคน
ต่อเดียวไปหาความเพี้ยนคุยมั้งนะ
พี่ลีเป็นคนปล่อยนะคะ
ความเพี้ยนคุยก่อนก่อนที่นึก
พี่ลีแล้วก็เพื่อนน้องเตอร์เป็นคนปล่อยให้นะคะ
อ้าว
ทุกคน
พอเซ็ตเต็มว่าว่านึกสามารถแต่งได้อยู่นะครับอ่าพอปองมีโชคอยู่
เดี๋ยวมาดูกัน
อ่ารวมเชียงมานี่เลยรวมเชียงมานี่เลย อ่าน้องบ้าน้องบ้า เนี่ยข้าข้ามานี่ก่อนกันเลย เออแกแกเสียงตรงนี้นี่กัน อ่าครับ
มาราธอน
อ่าแต่เดี๋ยวเมื่อเฉียงดึงไปนุ่นนิมิตกันแล้วแต่นะครับให้ไปตึ้งคลองก็ได้แล้วแต่ให้ยืนเสมอก่อนไปถึงตัดให้เราเลยครับ ฟังเสียงน้องวิ่งก่อนแต่เดี๋ยวนะ อ่า มานามมานามเก็บเก็บรูปไปด้วยเดี๋ยวเก็บรูปด้วย ได้รูปได้ได้ด้วยอ่า พี่เกณฑ์พี่เกณฑ์ เกณฑ์อยู่นะ ไอ้ไอ้เกณฑ์ได้รูปไปบ้างนะท่านนะได้รูปไปกัน
เนี่ยค่ะของเรา
กับอ่าปีนี้นะครับอ่าปีเจ้าเข้ามาอีกปีมาทำวิดีโอให้เรานะครับ
ของเราสองตัว
รู้สึกว่าอาลีไหมครับจะจะอ่าฟังน้องวิตัวตัวเดียวนะ น้องวิจุดได้ไหมลูก
มาเลยมาเลยมีมาวิ่งมี
เต๋าเต๋าใครขอน้องวิตัว เขาอะไรยินไหม อ่าป้อนี้นะป้อนี้น้องวิป้อนี้เดี๋ยวฟังเสียง
เดี๋ยวมาดูนะคะทุกคน
ประเดี๋ยวฟังเสียงกรรมการเปล่าปอกหลังแรกนะให้ตันเตี้ยวาวห้านาทีได้พอว่าปอกหลังที่สองคือว่านั่นคือตันปล่อยวาวเลย
มาดู
อ่าเลยต้องต้องอันใหญ่ยักใหญ่ยักโผเลยมึงไม่รู้ ต้องอันพร้อมไม้พร้อมเด้งไม้เด้งของเกี้ยวต้องอันยกเอที่พร้อมไม้
ปลายซ้ายครับปลายซ้าย ข้อตรงกับข้อตรงปลายซ้ายครับพร้อมไหมครับเกณฑ์หนึ่งครับเกณฑ์หนึ่ง เกณฑ์หนึ่งยังไม่พร้อมนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าเอาครับเปรียบตัวเปรียบตัว
<laughs>
เกาตี อย่าตื้อเจียกนะระว
เดี๋ยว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 ั
ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกตน้องหยกตรงแดงอยู่เลย
อ้าวเห็นหยกเกี้ยวเดียวเลยเรา
เออตรงแดงอยู่เลยเลยตรงเลยตรง
มาเลยเดียวก็หยกเกี้ยวอยู่เลย อ่าเชียกเชียก
ตรงกลางนะครับอย่าไปถือเฉียงนะครับพอเดียวจานคว้านะครับ ครับข้างหน้าด้วยนะครับข้างหน้าไม่ต้องถือเฉียงนะครับเกสองกับเกสอง เฉียงไม่ต้องถือนะครับ ตอนนี้เรามีลัก เป็นตัวประกันอยู่เลยไม่ต้องถือเฉียงครับ ปล่อยไปเลยครับ คุณออกมาอยู่ลัง ลังลักครับคุณออกมาอยู่ลังลัก นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกับเดี๋ยวกับ ให้เขาเล่นเองก่อนกับ ให้เขาเล่นเองสักเดียวก่อนไม่งั้นวางขึ้นไม่ได้กับเกียร์ติดดินอยู่เว้ย
คือคือเอาไอ้วิ่งอ่ะที่ก่อนเนอะ โอโอเคกันเอาไปไหนกันเลย
ใช่ใช่
อ้าว อ๋อตื้อเจียกไอ้วิ่งก่อน
หนูก็ เสียดื้อเชียง
อ่า ปลายปลายปลายเชือกลองได้นะ อ่าเชือกใกล้ๆตื้อให้วิ่งวาขึ้นแล้วกับลอย
เอานะครับ พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ เกหนึ่งกับเกหนึ่งกับข้อต้องหน่อยครับข้อต้อง ตรงเกี้ยวกับเกน้องกับเกน้อง เอานะครับ ดับตัว ดึงวาวโอ้ ระวัง
เอา
เอานะครับขึ้นโดยความช่วยห้ามนะครับวาวนะครับสุดยอดเลยอันไอตัวแดงนั่นน่ะมันนี่ไปไหนตัวแดงนั่นวาวรุ่นใจไหมหนอนเดินเดินผ่อนไปได้โชว์
ทุกคน
ครับ
วงเดือน ของเราวงเดือนนะคะทุกคน
ดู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  อ่าช่วยยังเอาไอ้เรื่องไอ้แดงกับไอ้เรื่องไอ้แดงไอ้เก้านะครับ เอานะครับคนดีจังคนดีจัง ครับอันนี้ให้เวลากี่นาทีครับกี่นาที กี่นาทีครับ กี่นาทีครับพี่
ห้านาที
อันนั้นครับว่ามาราธอนนี่ขึ้นกี่นาทีครับ กี่นาทีโอ้
ให้เวลาเล่นห้านาทีหลังจากห้านาทีเดี๋ยวคือว่าแม่ต้องวางแล้ว
อ่าโอเคครับโอเคครับ เพลงได้กับช่วงนี้ว่าไปเล่นเพลงได้เลย ว่าไปเอ๊ะกันชิกติดได้เลยนะครับช่วงนี้นะครับภายในเวลาห้านาทีนี้นะครับ พอหลังจากห้านาทีแล้วก็ กรรมการจะจับเวลานะครับ นะครับ นี่เรื่องว่าก็บอกว่าเพื่อนข้ามคลองได้เร็วนะครับคือผ่าน นะครับ วาวข้ามคลองนะครับวาวผ่านกันนะครับ วาวผ่านกันเลยแล้วนะครับเอานะครับ ในช่วงเวลาห้านาทีนี้นะครับเชิญ
วงเดือนเราถูกพันกับพวกอื่นแล้วนะคะทุกคน
นักวาวนะครับ เพลงได้เลยนะครับเพลงได้เลย นะครับเพลงวาวของตัวเองได้เลยนะครับแต่หลังจากห้านาทีนี้จะต่อเดี๋ยวจะจับเวลานะครับจะจับเวลา ครับ
ว่าหัวใจเราหล่นไปแล้วนะคะทุกคนเหลือวงเดือนตัวเดียวนะคะ
อ่านะครับกระจวงนี้ก็
มาราธอนเราลงสองตัวนะคะ
อายาอลังการนะครับอลังการนั้นวาวก็โมทิศถุงมะขามนะครับ
เราลงว่าวงเดือนแล้วก็ลงอ่า เราลงวงเดือนแล้วก็ลง
สุดยอดนะครับสุดยอดนะครับ
หัวใจนะคะหัวใจเราหล่นไปแล้วนะคะทุกคน
แต่ปีนี้มันปันเผือมันมันแข่งกันไรแห้งนะครับ วันเดียวกัน
เหลือ
นะครับแต่วาวก็ขึ้นดีนะครับลบก็ช่วย
อ่า เหลือวงเดือนตัวเดียวค่ะทุกคนมาลุ้นวงเดือนด้วยกันนะคะ
นะครับ ลบก็มาช่วยดีนะครับวาวก็ขึ้นนิ่มนะครับ
วงเดือนค่ะทุกคน
ก็ขอเชิญนะครับ ที่ม่านวาวนะครับหลังจากนี้ก็ต่อเดี๋ยวก็คงจะ แข่งวาว ขึ้นชุ่งนะครับ อ่านู่ไอ้เรื่องนู่
อ่าเวลาให้แตงวาวอีกเลือเวลาอีกสองนาทีนะครับอีกสองนาทีเราจะไม่ต้องวาวเลยนะครับนะ
ครับ เออถึงที่ต้องจัดนู่นมาแต่น้อยหนวดตัวนู้นนู่นติดติดติดกี่เบรกอยู่นู่น
ไปเร็วครับไปเร็ว
ที่ต้องจัดนู่น นู่นติดกี่เบรกติดกี่คนอยู่นู่น
เอาขึ้นล็อกมาแล้วตอนนี้เอาขึ้นไม่ขึ้นขึ้นไม่ขึ้น
อยู่ทุ่งแต่เพื่อน อันนะครับแทงมาแทงมาเว้ยช่องช่องเวลาช่องนาทีนะครับหลังจากช่องนาทีนี้แล้วครับ แม่ทันเอาวาวขึ้นเลยนะครับนะ ก็คณะกรรมการก็ได้ จับเวลาวาวนะครับเคยมาที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับ ในต้องเคยพารักรักเล็ก รักเล็กไหมอ่ะ ผมมันพารักเล็ก <laughs> ก็ก็ไอ้ลั่นเจยเลยนะไอ้ตัวแดงอ่ะ ก็ไอ้ลั่นเจย <laughs> เอานะครับไอ้เรื่องว่าบ่ป้ารักเล็กเร็ว กรรมการจะจับเวลาแล้วนะหลงเรา จับได้นะ
อีกหนึ่งนาทีครับอีกหนึ่งนาที
หนึ่งนาทีนะ ครับ อีกหนึ่งนาทีนะครับอีกหนึ่งนาทีกรรมการจับเวลาวาวนะครับ อืมไม่รู้ก้องใครดึงไรกาดผ่อนไปนู่นแล้วแดงไปไป นะครับ <laughs> อ่านะครับกับ เตะกาดเตะให้นะครับ เคยพอพาวเรื่องว่าให้ตัวซ้ำรอยนะครับ ตัวซ้ำรอย
เอานะครับหมดเวลานะครับหมดเวลาแดงวาวนะครับ
ครับ
หมดเวลาแดงวาว
อ้ามขึ้นวาวอ้ามขึ้นแล้วนะ
ปล่อยเกียร์เลยครับไม่ยุ่งเลยครับหลังจากนี้จะจับเวลาแล้วครับ
วาวอ้ามขึ้นแล้ว เอาวาวเตะเลือนะครับเอาวาวเตะเลือ โปรดทราบนะครับโปรดทราบ เคยพบความนกตัวที่แดงนะครับในป่าปามเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาขึ้นนะครับ มาเอาได้จากหนองโดงนะครับสามรอยจังหวะ <laughs>
อันนี้ของคนอื่นนะคะก็ขึ้นดีมากเลยนะคะทุกคน
นี่นี่ระวังไอ้ควายเรื่อง เข้าแดงนี่กับไอ้
ของคนอื่นก็ขึ้นดีมาก
ไอ้โน้ย เรื่องของใครไอ้ตัวเดียว นะครับ ให้เวลากี่นาทีลูกเล่า
ตอนนี้เรากำลังดูแข่งมาราธอนอยู่นะคะทุกคน
ไอ้ลูกเล่าให้เวลากี่นาทีจับ
ครึ่งชั่วโมงกับครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
นี่ตอนนี้กรรมการจับเวลาไว้แล้วครับ
ครึ่งชั่วโมงนะคะทุกคน เราอาจจะถ่ายไม่ต่อเนื่องนะคะทุกคน เดี๋ยวจะวางกล้องก่อน เดี๋ยวจะถ่ายอีกทีตอน อ่า
ครับเฮ้ยพบวาวที่แดงถ่ายเก้านะครับ
ช็อตเด็ดๆนะคะทุกคน เราดูตลอดไม่ได้นะคะทุกคนมันนานนะคะเขาจับเวลาครึ่งชั่วโมงนะคะทุกคน
ที่ไก่ไก่นกบิลล่านะครับพามาให้กัน นะครับ พาลบมาขึ้นด้วยนะครับจะมีรางวัลให้นะครับ
กว่าเราจะรู้ผลแพ้ชนะก็ ว่าของใครขึ้นนานสุดนะคะ ในครึ่งชั่วโมงนี้ของใครหล่นแล้วก็คือแพ้นะคะ
ไม่
ทุกคน
บิลล่าชมมาเกียงนะครับ
ภายในครึ่งชั่วโมงก็ดูก่อนนะคะ จับเวลาครึ่งชั่วโมงว่าของใครขึ้น
ครับ
มาราธอนกว่านะคะ ทุกคน
<laughs>
ของเราขึ้นไม่ค่อยสูง
อ่านะครับได้พบวาวนะครับปีกเรื่อง
ของเราจะหล่นแล้วค่ะทุกคน
ตรงกลางแดง ตูดเข้านะครับ เอามาชมด้วยนะครับ จะมีรางวัลให้นะครับจะมีรางวัลให้
ของเราน่าจะไม่สู้เขาไม่ได้นะคะทุกคน
นะครับ
ของคนอื่นเขาว่านกหมดเลย ของเราจะสู้เขาได้ไหมครับทุกคน ของคนอื่นเขาแข่งว่านกกันทั้งนั้นเลย
อ่านะครับนะระหว่างนี้นะครับระหว่างเดว่าว่าเราต้องทำการแข่งขันอยู่ อ่าวาวแต่ว่าจะลงทำการแข่งขันขึ้นรุ่งฟ้าลักนะครับ แต่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ให้มาลงให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กรรมการกำลังจะกละแล้วนะครับกำลังจะกละเลย
ของเราไม่น่าชนะนะคะทุกคน ในของเราจะหล่นแล้วค่ะทุกคน จับเวลาครึ่งชั่วโมงแล้วทุกคน
อยู่ไหนอยู่ไหน
ของคนอื่นเขาขึ้นแบบสวยอยู่เนอะ
ตรงนี้ประมาณ
ว่าวควายว่าวอะไร
สองร้อยตัวนะครับ
ของคนอื่นยัง ขึ้นดีอยู่นะคะทุกคน
มันดูที่โปรไฟล์ที่ ต่อเดียว เตะมูสิบสี่นะครับเตะหน้าบ้านนงตรงนั้นเตะเดิมนะครับเตะเดิม นะครับ ต้องก็ชนนะครับทีมวาวนะครับ
ทุกคน ของเราหล่นแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว
ไอ้เด็กนั่นเข้านู้นก็ค่อยเดี๋ยวขึ้นที่เดียว
ขึ้นติดต้นไม้แล้วค่ะ ทุกคนของเรา ติดต้นไม้แล้ว
นั่นอยู่อยู่เกตท้องใช่ไหมเด็กนั่นเข้า
นู้นบนต้นไม้นู้น
ขึ้นดีจังขึ้นดีจัง
มึงทำผือคะนี่ ไม่ชนะแล้วค่ะทุกคนของเรา
เราที่ไอ้ช่วยที่ป้าไปโตขึ้นไปตั้ง
เนี่ยค่ะมาเชียร์ของเพื่อนๆเขาดีกว่าค่ะ ของเราไม่ชนะแล้วค่ะทุกคน มันติดบนต้นไม้แล้วค่ะของเรานู้นค่ะ
นะครับรวมทุกนั้นนะครับกับงานเบาทุกมาข้ามนะครับวันนี้นะครับ
ของเราติดอยู่บนต้นไม้แล้วค่ะลูก
ครั้งนี้เป็น ครั้งที่สี่นะครับปีที่สี่ที่
ติดบนต้นไม้แล้วค่ะทุกคนค่ะ
งานวาวทุกมาข้ามจัดนะครับ
เออนะยังปีที่แล้วบ่ได้ตีซี่บ่พันนันเลย <laughs> เดี๋ยวปีที่แล้วพันนันไม่ใช่เออ เออ มันขึ้นแดงๆมันขึ้นมาเองมาแหละ ทุกคนของตัวนู้นนะคะที่อยู่ไกลๆแบบ ขึ้นดีมากเลยอ่ะ
นะครับเราก็เชิญนะครับพี่น้องชาวลาวนะครับวันที่ยี่สิบ
ไม่รู้ของทีมไหนนะคะทุกคน ขึ้นดีมากเลยค่ะตัวนั้น
ยี่สิบแต่ไรแล้วเมื่อกี้
ขึ้นดีมากทุกคนเห็นไหมคะ
สิบแปดสิบแปดมีนา
อ่าสิบแปดมีนานะครับเราก็เชิญพี่น้องชาวลาวนะครับไปแข่ง
ขึ้นดีมากตัวนี้น่าจะชนะนะคะทุกคน ของพี่หลีไม่ชนะแล้วนะคะทุกคน
ชาวลาวไปแข่งที่ยี่สิบที่นะครับ
สรุปของเรามาราธอนไม่ชนะ
ที่เดิมนะครับที่เดิมตรงนั้นที่
สักตัวนะคะทุกคน
ช่องเดือนตรงนั้นนะครับที่ที่เย็นนะครับ
เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็ขึ้นไปปุ๊บก็ลงลงมาเลยนะคะหัวใจแหกไปแล้วค่ะ
เออ
ทุกคน สรุปมาราธอนของเรานะคะ
โดน ดับที่ให้ที่ที่วาวตู้วาว
แพ้นะคะทุกคนมาราธอนไม่ชนะนะคะ
มามาว้าวคุณผู้ฟังเลยแต่ว่าครับ
สำหรับ ทุกคนบนตอนนี้บนท้องฟ้ามีอยู่ห้าตัวนะคะ ที่มาราธอน คือมันสรุปไม่ได้นะคะ ว่าใครเป็นคนชนะนะคะทุกคน ก็สรุปคือเงินรางวัลนะคะ เงินรางวัลหารห้านะคะ ทั้งหมดมันเหลืออยู่ห้าตัวบนท้องฟ้านะคะเงินรางวัลหารห้าแล้วก็เอ่อ ถ้วยรางวัลก็จับฉลากนะคะ ทุกคนเนาะ เนี่ยค่ะ ทั้งหมดห้าตัวนะคะทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ตัวนู้นนะคะ ห้าหนึ่ง ทั้งหมดห้าตัวนะคะทุกคน ของเราแพ้ ทุกคนของพี่ลีพี่ลีกำลังไปเอาอยู่นะคะ พี่ลีของพี่ลีอยู่บนต้นไม้นะคะ ทุกคนเมื่อกี้นี้ พี่ลีก็ไปเอาอยู่นะคะ สรุปของเราไม่ชนะนะคะ ทุกคนมาราธอนแพ้ไปค่ะ มาราธอนเราแพ้นะคะ มาราธอนปีนี้ได้รางวัลทั้งหมดห้าตัวนะคะ ทุกคน ให้เป็นที่หนึ่งหมดเลยนะคะ เงินรางวัลทั้งหมดหารกันนะคะห้าตัว เงินรางวัลปีนี้มาราธอนนะคะ มาราธอนอยู่แบบอยู่อยู่ทั้งห้าตัวคือว่าวนกหมดเลยนะคะทุกคน ก็เงินรางวัลหารกันส่วนถ้วยรางวัลเขาว่าจะจะจับฉลากนะคะ ทุกคนเนาะถ้วยรางวัลให้การจับฉลากแต่ว่าเงินรางวัลหารห้านะคะเพราะมันสรุปไม่ได้นะคะ ทุกคน เพราะมันขึ้นอยู่นานเกินนะทุกคนนานทั้งห้าตัวเลยนะคะ ก็จะตัดสินด้วย อ่ะให้ตกมันก็ไม่ตกนะคะ ทุกคน ก็อยู่ห้าตัว ก็ผลสรุปออกมาคือเงินรางวัลหารกันนะคะ เงินรางวัลหารกันส่วนถ้วยคือจับฉลากนะคะ ทุกคน ของเราก็ไม่ได้กับเขานะคะ ทุกคน ของเราก็ถือว่าขึ้นนานอยู่นะคะ แต่ว่าไปติดต้นไม้ ก็สรุปว่าไม่ชนะนะคะ ปีนี้มาราธอนของพี่หลี่ คือ ว่าววงเดือนกับว่าวหัวใจนะคะ ส่วนว่าวหัวใจหล่นตั้งแต่ยังไม่ขึ้นเลยนะคะ ทุกคนโดนตัวอื่นพันนะคะ ต่อไปเราเราจะไปแข่งผ่าหลักกันนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูการผ่าหลักต่อกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ นะคะ ของเราต่อไปก็จะเหลือ ว่าวหัวใจขาดแล้ว เหลือว่าวนกสามตัวนะคะ ที่พี่หลี่จะแข่งผ่าหลักนะคะ รวมทีมกันกับน้องเตอร์นะคะ ของน้องเตอร์ไม่รู้กี่ตัวนะคะ ทุกคนรวมกันนะคะ ทีมเด็กใต้สายแข่งนะคะ เดี๋ยวฝากคลิปหน้าด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นผ่าหลักนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็นี่ค่ะพี่หลี่กำลังเดินกลับมาแล้วค่ะค่ะไปได้ได้ก็มันลงทีมเดียวกันมันต้องคนละที่ละตัวไม่ใช่เหรอแต่ที่ละตัวก็ไม่ต้องแบ่งก็ได้เบอร์นะหรือว่าแบ่งก็ได้น้องเตอร์คอยเอาไปเล่นลาวคอยแบ่งก็ได้เอาไปเล่นแล้วมันเย็นๆละนะคอยแบ่งกันนู่นค่ะสรุปของพี่หลี่ชนะไอของพี่หลี่ชนะใช่ไหมของพี่หลี่แพ้นะคะ ทุกคนตกบนต้นไม้นะคะทุกคน
เออติดต้นไม้
ติดต้นไม้ค่ะ ตัวนี้แพ้ค่ะแพ้ว่าวนกนะคะ
ได้เอาลงมา
อันนี้เอามาเอาพามาลองสนามนะคะ ทุกคน
ต้องมองว่าติดลาวเรานี่น้องเลย
อืม
กินแต่ละ
แต่เก่งนะ
เอออันนี้เตียนมา
เซียนว่าวนะคะ ทุกคนเราแค่มือสมัครเล่นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ